บ่ สิประมาณนี้สิแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันลุ มันก็ออกไปบางส่วนอ่ะก็ถือว่าปล่อยไปน้ำพี่น้อง
ได้คนละโลโลปลายนะพี่น้องมัน
นั่นไปน้ำแล้ว ตกเบิ้มือพี่น้องฝนมื้อนี้นะตก
เขาว่ามันสิแห้งมื้อนี้ฝนน่ะ
ตั้งแต่บ่ายโมงไปแล้วเพราะว่า
เขาว่าการว่านว่ามันสิแห้งมื้อนี้
พายุเข้า <laughs> พายุเข้าก็มาหอดลาวไว้เนาะพายุกัน
มันแห้งแล้ว
อีกอย่างก็บ้านเฮามันก็มีฝนอยู่แล้วพี่น้อง
มันแห้งอีหลี เขาว่าลูกนี่จะแห้งแห้งกว่าลูกก้อนนะกว่า
มา มาบวกกับพายุ ซูเปอร์ไต้ฝุ่น มันเป็น
แห้งกว่าลูกก้อน
ตอนแรกมันบ่แห้งแล้วมันเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วมันแห้งบัดนี้ เอา ลี่พี่น้องไอ้ลี่นี่ยามยากในจักหน่อยเพราะว่าน้ำมันแห้ง ต้องได้ยามหลายคน อ้ายเรามาเกลือหมูแล้วก็อยู่กับลุงสองคนบัดนี้ น้ำมันแห้งค่ะ <laughs> จุดนี้คือแบบเป็นจุดที่ว่าน้ำไหลแห้งมันมีบางหินอยู่ทางพื้นนะนะเหมาะกับการเฮ็ด หลี่เฮ็ดโต่งปลามันลอยขึ้นบ่ได้มันถึกดี ลุงเราก็เลยพามาตั้งอยู่นี่แต่ว่าข้อเสียคือห้องมันแคบ เพราะแคบแล้วมันน้ำบ่ระบายแล้วมันเฮ็ดให้ลี่มุนมุนอีกแล้วพี่น้องเลยมุนข้างทางนี้ ก้นมันลุน้ำบึ้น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 ออกไปทีถ้ามันก้นมันบ่รู้นี่มันรู้ทั้งขางเนาะถ้ามันก้นมันบ่รู้แห่งที่ถือกว่านี้เราอะแต่ว่าอันนี้ มันมุนเลย
คันเฮาขุดเขาจะตามลงมันบ่แตก
เรา ส่วนเอาใหม่งัดเขา
เขาจะตามมัน
ลุงเราจักเงี้ยงกบเงี้ยงยังเรามาก่อน <laughs> จักอยากเงี้ยงกบจักอยากเอาปลาเราอะปลากระหลายน้ำไหหน้าน่ะลอยย่อยๆพี่น้องคือเฮาอันถ่ายให้เบิ่งเมื่อคืนนี่แหละ น้ำไห่น้ำนา ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงมาแต่หน้าพระเจ้า หน้าลุงแน่ สองโตพี่น้อง ปลาดุกก็งามอยู่ กระถือกอยู่เนาะปลาลีก็ประมาณ ประมาณสามโลพี่น้องสามโลสี่โลนี่แหละคันใดพุละโลก็โอเคอยู่เพราะว่าเฮาก็บ่ได้โต่งมันอีหลีหรอโต่งแต่รอบไก่สิแจ้ง ถ้าแม่นเอาตั้งแต่คืนก็หลายดอกเดี๋ยวลงไปยามอีกรอบนึง เนี่ยปลาคอ ปลาคอแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ กันลงน้ำแล้วบ่อยากขึ้นมันอุ่น โอ้ปลาคออีก หักละมาแต่ตัวทาง เก็บย่างเลยมันตามจุดๆ
ลงว่าขังเหรอ ขังเหรอ
โอเคโอเค ปะปะปะ หาเป็นหา โอ้
โอ้ถือร้ายเติบไว้บาทนี่ โอ้ปลาดุกถึงไหม โอ้ตัวตัวได้ปะคอ
เออฝนมาอีกแล้ว เม็ดใหญ่บัดนี้
โอ้หลายคอเติบได้
จากกล่องจากโทรศัพท์แล้วพี่น้องสิตาย พามันมาลอยน้ำ บ่นะกระปู <laughs> จับพี่น้องตะพัง มีวัดกระปูตะพัง น้ำท่วม น้ำท่วมห้วยแล้วมันขึ้นตะพัง ความแห้งของน้ำพี่น้อง จุดนี่คือแบบปลาลงมาแล้วขึ้นบ่ได้ แคมปักหลี่ โอ้สนามแห้งเลย มันมันมันลุทั้งฝุ่นพี่น้อง มันลุออกข้าง ลุออกข้างแล้วน้ำมันไหลออกข้างฝุ่นแล้วปลามันก็ออกน้ำก็เลยเหตุให้เราได้ปลาเป็นบางส่วน ถ้าสมมติว่าลี่เนี่ยมันโบลุพอดีนี่นะปลานี่ เกือบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ถือลี่เบิดเลยพี่น้องเพราะว่า ตะนางตัวนี้มันที่มันบ่เคยเจ็บเนาะ แต่เจ็บมันห่างอะนะแต่ว่าอันนี้มันลุ มันก็ออกไปบางส่วนอ่ะก็ถือว่าปล่อยไปน้ำพี่น้อง เบิ่งสภาพพี่น้องไปตลอดบ่โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มาเสี่ยง กับผ้ากับฝน ตอนสวยมามีแต่ปลาคอบาด ถอกใส่กระสอบไว้แล้ว บ้านได้มีผู้เลือกบ้านได้มีผู้ เก็บบัดถอกใส่กระสอบอย่างเดียว
เอาจะเห็นแล้วในบาท เอ๊ะ อย่างเลย แต่ที่บอก
มีเยอะ
เออตัดโคตรตัดโคตรแล้วแก้บ้านเนี่ยบักโคตร
ลุงละส่วนสอม ลี่พี่น้อง
เอาลงเขาเขาถึงจะยัดใส่ยัดใส่แล้วแก้โคตรไป
ลี่มัน เพ เราจะเอาพ่นไม้ยัดใส่แล้ว
อัดก้อนก็ได้ได้โอ้ยให้คือป่านะ มามานั่นก็ทำนี่
ถอกใส่เลยวะ
ไว้ทอก ทอกเอาปลาเลือกเอาปลามาใส่แต่ก้อนปลาข้อปลามาเป็นเอาปลาซิวมาถอกเป็นโมมันแล้ว เอาลองคิดกัน ว่านิดเอาลงมันกออันด่างไม่เห็นพุ่มอยู่พักพักกันนี่ลงหัวเบิกโอ้ยมันขาดปาก กอเล็กจะปุ
สวยแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้ว
ตัวนี้ใช่ปะ
เก้าโมงปลายๆยังเผาจีคือเก่าเผาจีว่าซั่นเผาลีคือเก่า
เออเราไปแบกเอาพื้น
ลีก็ ถึกปลาเรื่อยๆพี่น้องสไลด์ก็สิเป็นปลาข้อส่งสวยๆมาปลาข้อปลาเข็ง ปลาดุกนี่เพิ่นไปนอนมาแล้ว สงสัยเออ น้ำมันจับทางหัว นี่มีแต่ปลาดุกพี่น้อง ดุกปลาข้อก็สิหลายโลเติบอยู่ประมาณ ได้คนละโลโลปลายนะพี่น้องประมาณสุดกับคนละสองโลกันแบ่งกันมีอยู่สี่คน ตัวนี้ก็สิเป็นอะนะพวกปลาหน่อยปลาเค็งปลาซิวปลาอย่างต่างๆหลาย เด็กน้อยมาหลินบัดนี้สำบายมีผู้ยามซอย ตอนยังน้อยเนี่ยมักๆเวลานะยามดียามตรงขนาดนี้ แบบมันได้รุ่น ได้รุ่นมึงปลาใส่ปลาจิบละอยู่นี่บ่ ปลาจิบ
กระสอบหน่อยเลย
กระสอบตัวขาวนะโอ้ เพิ่น แบกพื้นมาดังไฟจีปลากินพี่น้องเลยปิ้งซะจีบ่แซ่บ <laughs> สังกะสีมาพร้อม ปลากระดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องมันตื่นแยง มันตื่นแยงแหละมันเต้นดองแดงดองแดงดองแดงอยู่ปลากะ ส่วนหลายก็เป็นปลาคอ ใส่แบบ ส่ำ นิ้วมือหรือว่าส่ำ ด้ามผ้า เห็น ลีก็เอาพ่นไม้ยัดใส่แล้วพี่น้อง บ่อนที่มันหัวก็ไข่แน่บัดนี้
นี่ก็นี่แม่นาง
นี่ลีก็ท้องไข่ มันน่ะนะ น้ำแห้งยามใดแล้วมันมุ่นยามนั้นโลดพี่น้อง <laughs> เพราะว่า มันแคบมันบ่มีหม้องระบายระบายบ่ทันนะ น้ำมันน้ำหนักหลาย น้ำมันมาแห้งน้ำหนักมันหลายมันก็เลยแบบระบายบ่ทันมุ่น แดงเฮ็ดเองเรื่องเลย ปลาเค็งนี่มันสลัด <laughs> มันเอาอันนะ เอาขี้ทางขางมันไต่ไต่ไต่ขึ้นมานำแยง มันบ่ได้ยอมนะพี่น้องเลย ปลาคอก็เต้นเด้งเด้งมันบ่ได้ยอมลงมันก็ พยายาม พยายามหลีก พยายามปบ <laughs> เต้นแดงแดงแดง มาพี่น้องมาแบ่งกันบัดนี้ป๊อดทบปลาคอ มีแต่ปลาคอน้อยทั้งเทิงทั้งลุ่มนะปลาดุกทั้งลุ่ม
เรื่องเด้อ เรื่อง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 จะมาเฮ็ดบัวตุ้มเรื่องยัง
แบ่งกันสี่คนพี่น้องเฮ็ดหลีนำกัน นี่
ว่าพ่อก่อน
เผาเผาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ นี่แหละพี่น้อง หลีก็จนโซ่เบิดแล้วหลีก็ท้องปุ้งว่ามันไม่มาน ถึกใจแล้วเนาะผู้เล่นน้ำเนาะ ถึกใจผู้เล่นน้ำแล้ว
หน้าไม่ก็เกือบ
ถ้าแม่นขึ้นถ้าแม่นแต่ยังน้อยนะมึงเด้อ สมมติว่าสมมติอ้ายแต่ยังน้อยเลยสิประมาณนี้เนาะ
ชนต้องไป
สมมติแต่ยังน้อยสิประมาณนี้สิแบบนี้ ขากันเร็วเลย กินน้ำกินน้ำเอื้อกนึง กินน้ำเอื้อกนึงส่งกันจนขาด ขากันเร็วเลย จนได้กินน้ำไป เอาหวานแนมเมื่อกี้ซื้อป่ะ ลงแล้วตัวหนึ่งหนูหนูพุก
ขาสั่นเลยตอน ก็ไหวกันสั่นไป
ผู้ถ่ายคลิปเนี่ยยังสั่นหมดแน่เลยผู้ถ่ายคลิปก็สั่นเลย คัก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 ยังเหลือแขตัวหนึ่งวันนี้ <laughs> โดดลงมาระวังแขวเหียเด้อ คักอะไรไป ตอนนั้นจัน จักมาแต่น้องผู้ใดบ่โหเป็นของเฮาเบิดทันถึงหลี
ขาเฮานี่แหละ
ปลาเฮานี่แหละเราอะ
ขาเฮาเอามาเนี่ย
ใส่เบิ่งกันแต่ว่าปลาดุกน่ะบ่มีแล้วพี่น้องมันสิมีแต่ช่วงกลางคืนปลาดุก กลางเว้นมันไปนอนเว้นปลาดุกมันน่ะนะ มันเลาะเที่ยวเบิดคืนเด้ มันหิวนอนก็นอนเว้น
ให้เป็นเรื่องที่เลย
เด้ ปลานวลจันทร์ <laughs> ได้มันสิมาแต่น้องผู้ใด อ่ะ
น้องเขาเยอะ
ถอกใส่ใส่เด้บาดนี่
เขาบอกว่าบอกว่าที่ผ่านเนาะ บอกว่า
ก็พอแล้วก็พอแล้วเอาให้
มาใส่พี่มาใส่ ตะกร้อเนี่ยมาใส่นี่เก็บมาใส่เอออะไรสั่งเลยเราไปเก็บใส่ทางมาเออ
บ่เบิดดอกเลย
ยัง
เดี๋ยวมันแต่ง
หนูขอตีเลยนะ
ลงมาอันหนาก็ป่วยมานำเด้อจังไว
นี่ ไป ไป ลุกลุก เอาไปได้ มาแล้วคุณลุก วันปนุษไปแล้ว
ความม่วนพี่น้องเอ้ย โดดลงโดดลง บ่ได้ว่าแต่เด็กน้อยนะเฮาก็อยากโดดคือกัน หนาวจนสั่นแล้วพี่น้องตอนนี้นะ ตอนลิ้นน่ะม่วนแต่ว่าบัดตอนเฮาลิ้นเฮิงๆไปแล้วมันหนาว ถามว่าหนาวจนส่ำใดหนาวจนสั่น
เอาไปไปยังไงคุณนะเว้ย นำพันไป ไปแล้วไปแล้ว
บ่ให้ขึ้นกกกระโดนบ่โดดลงผมจังคัก จนสั่นเลย ระวังน้ำไหลไปด้วยแล้วหน่อย ไหลลงไปแล้วไอ้สิไปเอาอยู่คลองหมดเลย ลาดเอาอยู่คลอง บรรยากาศได้เลยพี่น้องเอ้ย ดังไฟปิ่ง
ตรงอยู่หน้าอัน
ปลาดุก
หน้าในห้องหน้าเข้าพ่อเฒ่านี่แหละ
อันนี้นะคนดังเล่นนี่นะ คนดัง <laughs> คนดัง <laughs> ถามมามีผู้รู้จักบอกก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าดังแนวอื่นเราอะดังไฟพี่น้อง ดังไฟใส่สังกะสี อ่าแล้วปันป่า เราเอาแต่ปลาข้อดอกปลาดุกเราหายห้าเราได้หลายแล้วเราอะ <laughs> ว่าหยอกเรา ลูกมันเนาะอันนี้ เค้กน้อย
ลูกมันจะเอาลงไป
เอาติ้วกระแบงเลยเด้อแล้วเกี่ยว
จะชิว
เมื่อเรียกไปเอามันเนาะ
อู้ตกแหงหาแหง
ข้ามแล้วเฮาก็เมื่อ
เมื่อยแล้วบ่
เมื่อได้เรียกก็
เอาเอาไปให้กบเลือกอยู่ตุ่มพุ่น
เออตกแหงหาแหง
เอามาให้เบียร์ตุ้ม
มามามา
โอ้ยปลามีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ยปลาดุกธรรมศาสตร์หัวดำๆพี่น้อง บางตัวก็หัวเหลืองคันตัวใดสีดำๆมันมาจากไหนาปลาดุกที่ว่ามันอยู่ในไหนามันสีสีดำๆคันตัวใดสีเหลืองๆแล้วมันปลาดุกหนอง
มามาเถอะเอิญมา
มันขึ้นกับสภาพน้ำพี่น้อง น้ำต่างกันปลามันก็สีต่างกัน
มาถอดกันนะกระสอบนะ
แบ่งกันแล้วแหละพี่น้อง
โอเคเพื่อนดูก่อน
ส่วนในคลองเห็นคักเนาะส่วนในคลองเห็นคักคัก
สองพูดนั่นเลยนะ
ตัวนี้อยู่ในกระสอบ
ปลาเค็งนี่
บ่แบบว่ามันโฮมกันมันเห็นคักตัวในกระต่ายเห็นคัก ได้หลายเติบพี่น้องประมาณผลละโลปลายน้อยหนึ่ง โลปลายนิดๆอันนี้ก็ประมาณโลปลายนิดๆนิดหนึ่ง ไปพี่น้องเมื่อวันนี้ ปลากัได้ทั้งปลาซิวทั้งปลาใหญ่เอามาเลือกอยู่เทียงนาพุ่นแหละ ลี่กันยังไงนะ น้ำต้นพระพาดอยู่ ปลากำลังลงพี่น้องพวกปลาเลี้ยงพวกปลาคอกำลังลงดินท่วมๆอยู่ ไปเมื่อเบิ่งอยู่เทียงนาพุ่นแหละ ได้พุ่นละโลปลายปลาพวก ปลาใหญ่นะแต่ว่าปลาซิวนี่ก็หลายโลอยู่ โอ้ ปลาซิว